นี่คือบรรยากาศที่เขายายเที่ยงนะคะ นี่หกโมงเย็น ดูสิมองไปทางไหนก็มีแต่หมอก หมอกขาว เช้าที่ยายเที่ยงคีรีรีสอร์ท
เขาออกกี่โมงนะเจ็ดแปดโมงครึ่งใช่ปะ
นี่อากาศยามเช้าที่เขายายเที่ยงค่ะ นี่หมอกทั้งนั้นเลยค่ะ อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศา นี่ขาวโพลนไปหมดเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ
ยอด
เออ นี่คือบรรยากาศบนเขายายเที่ยงนะคะ เมื่อคืนก่อนเรามาหนึ่งคืน มีฝนตกหนัก ทำให้หมอกลงอากาศหนาวเย็นขึ้นมาทันทีลมพัดแรง ไอเราก็เตรียมชุดสำหรับฤดูร้อนมาเต็มที่หนาวไม่ไหวเลยค่ะ